คุณหรือเปล่าครับ ที่มีความแน่วแน่ในเรื่องที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วตั้งเป้าหมาย หรือว่าตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจที่จะไม่ทำเพราะสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ในการที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จ คนเราเนี่ยมีเพียงหนึ่งชีวิตนะครับ แต่เรื่องที่อยากจะท้าทายกับเรื่องที่อยากรู้มีเท่ากับภูเขาเลย เพื่อให้เรียนรู้ได้เต็มที่ และทำเป้าหมายให้สำเร็จภายในระยะเวลาที่จำกัด เราจำเป็นต้องลดความสูญเปล่า โดยใช้เวลา 100% มุ่งมั่นกับสิ่งที่ควรทำ คนที่เรียนและทำงานแล้วประสบความสำเร็จสูง กับคนที่เขายังไม่ประสบความสำเร็จ มีข้อแตกต่างที่สำคัญก็คือ วิธีการคิดและทัศนคติที่มีต่อการเรียนครับ สิ่งที่ต้องมีแน่นอนในการเรียนก็คือ การบริหารเวลาและเทคนิคที่มีประสิทธิภาพ แต่ทว่าคนส่วนใหญ่ศึกษาแต่เทคนิคและวิธีการ โดยไม่ได้วางรากฐานของวิธีคิด และทัศนคติต่อการเรียนอย่างมั่นคง รวมไปถึงไม่ได้เอาไปลงมือทำ การเรียนรู้ศาสตร์ความสำเร็จมีความหมายอย่างไรต่อเราต่อการนำเป้าหมาย หรือว่าชัยชนะที่เราปรารถนาให้เป็นจริง ในส่วนนี้คุณจะต้องเรียนและเอาไปลงมือทำจึงจะเกิดผลดี บางคนต่อให้พยายามทำงานหนักแค่ไหนก็ยังต้องกลุ้มใจ เพราะว่าไม่อาจจะค้นพบคุณค่าในตัวเองได้ และยังหาเป้าหมายไม่เจอซะด้วย ราวกับว่าล่องลอยอยู่ในโลกอย่างไร้จุดหมายครับ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าไม่ได้ใช้เวลาไปกับการวางเป้าหมายในชีวิตตัวเองอย่างเพียงพอ และตัดสินใจเลือกเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ได้ การตั้งเป้าหมายเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน หรือว่าการวางแผนเกี่ยวกับอาชีพในอนาคตที่คุณใฝ่ฝัน การตั้งเป้าหมายสามารถสร้างแรงจูงใจและขับเคลื่อนให้กับอนาคตที่คุณวาดฝันเป็นจริงได้ นักกีฬาชั้นนำนะครับ หรือว่านักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่มีองค์ความรู้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน จะช่วยเกิดวิสัยทัศน์ในระยะยาว และแรงจูงใจระยะสั้น นอกจากนี้ครับ การตั้งเป้าหมายเนี่ยและการจัดการที่ดี ยังจะช่วยให้คุณมีสมาธิแน่วแน่กับเรื่องที่คุณต้องการสำเร็จด้วยในชีวิต ภายใต้ทรัพยากรที่คุณมีอย่างจำกัด ลองวางเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรมและละเอียดที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ดูครับ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงความก้าวหน้า และว่าระดับของการบรรลุเป้าหมายได้ การตั้งเป้าหมายและการประเมินตัวเองก็เหมือนกับการวัดสัญญาณชีพในโรงพยาบาล การวัดสัญญาณชีพก็คือการวัดพวกความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจจำนวนครั้งในการหายใจ น้ำหนัก เป็นต้นครับ ทำไมเนี่ยเราต้องวัดสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นอย่างไรในการประเมินสภาพร่างกาย เช่นเดียวกันครับกับการวัดระดับการบรรลุเป้าหมาย ก็มีตัวบ่งชี้ที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการจัดการเป้าหมาย สำหรับการเรียนที่ใช้ระยะเวลานานๆ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองข้ามความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆของตัวเองไป แต่ก้าวเล็กๆนั่นก็คือสัญญาณของความสำเร็จ และการตระหนักถึงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็จะช่วยให้เกิดความมั่นใจ และเกิดวิสัยทัศน์ในระยะยาวได้ แม้แต่เครื่องนำทางในรถยนต์ หรือว่าแอปพลิเคชันแสดงแผนที่บนสมาร์ทโฟนเนี่ยเราเนี่ยก็ยังต้องกรอกตำแหน่งที่อยู่ณปัจจุบัน จุดหมายปลายทางที่เราต้องการไปจริงไหมครับ หากเราเนี่ยรู้ทั้งสองสิ่ง ไม่ว่าเส้นทางจะเปลี่ยนไปมากน้อยเพียงใด แต่สุดท้ายนะครับ เราก็ยังสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางในระยะเวลาที่ใกล้เคียงหรือว่ากำหนดเอาไว้ ก็มีแต่จะต้องเสียเวลามากมายไปโดยเปล่าประโยชน์ หากเราเนี่ยไม่ได้กำหนดจุดหมายปลายทาง การตั้งเป้าหมายก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าไม่ได้กำหนดให้แน่นอนว่าลำดับการกระทำคุณจะไปที่ไหน จะไปอย่างไร คุณไม่มีวันรู้ว่าคุณจะสำเร็จได้อย่างไร เช่นเดียวกัน การตั้งเป้าหมายเนี่ยไม่ได้ช่วยให้คุณนำทางแค่เฉพาะเรื่องเรียนเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยให้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องเดินไปทางไหน ถ้ารู้ตัวว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ก็จะทราบได้ว่าเราเนี่ยควรจะโฟกัส ควรเพ่งสมาธิไปยังจุดไหน รวมไปถึงการปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ครับ ตัวตัดสินความเร็วในการสำเร็จก็คือการตั้งเป้าหมายนั่นเอง การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ชีวิตคุณต่อจากนี้จะเดินไปทางไหนครับ จงฝึกตั้งเป้าหมายอันชาญฉลาด คนมากมายคงคิดว่าหากไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไร ก็ตั้งเป้าหมายในการเรียนไม่ได้นะสิ ตั้งเป้าหมายในการใช้ชีวิตไม่ได้ ตั้งเป้าหมายในความร่ำรวยไม่ได้ เราอาจจะจินตนาการถึงตัวเองในอีก 5 ปี 10 ปีจากนี้ไม่ออกครับ แต่เพราะเหตุผลนี้นี่แหละครับ เราจึงจำเป็นต้องมองเป้าหมายตัวเองให้ทะลุปรุโปร่ง แล้วศึกษาเล่าเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมีความยืดหยุ่นและลงมือทำด้วยนะครับ เราควรจะตั้งเป้าหมายอย่างไร ท่ามกลางความไม่แน่นอนในภาวะเศรษฐกิจ หรือว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่คุณเนี่ยอาจจะฝึกครับ ลองนึกถึงความรู้สึกตัวเองในอีก 5 ปี 10 ปีหลังจากนี้ดูก็ได้ เป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ จึงไม่จำเป็นต้องคาดการณ์ปลายทางในอนาคตอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แค่คิดไว้ก่อน ในการตั้งเป้าหมายเนี่ย หากใช้กรอบแนวคิดที่มีเกณฑ์มาตรฐาน 5 ข้อ ซึ่งเรียกว่า Smart Goals นะครับ เป้าหมายอันชาญฉลาด Smart ก็คือการตั้งเป้าหมายที่ประกอบไปด้วย การเฉพาะเจาะจงและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน สิ่งนั้นจะต้องวัดผลได้ สิ่งนั้นจะต้องทำให้สำเร็จได้จริง สิ่งนั้นมีความสมเหตุสมผลกับความเป็นจริง สิ่งนั้นสำเร็จได้ภายในเวลาที่กำหนด การใช้กรอบแนวคิดนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยตั้งเป้าหมายได้ชัดเจนกว่าเดิมครับ ทีนี้ครับมาลองดูว่าตัวอย่างเป้าหมายที่ไม่ชาญฉลาดมันเป็นแบบไหน เช่น ฉันเนี่ยอยากจะเรียนภาษาอังกฤษตามกระแสโลก ฉันเนี่ยจะเรียนอาวุธต่างๆ เพื่อเลื่อนตำแหน่งก็พอละ ฉันอยากจะอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา เปลี่ยนใหม่ครับ ภายในปี 2023 เนี่ย ฉันจะท่องภาษาอังกฤษเนี่ยวันละ 20 หน้า เพื่อให้ได้คะแนนเนี่ย TOEFL ภายในปี 2023 เนี่ย ฉันเนี่ยจะศึกษาปริญญาโทบริหารธุรกิจเป็นต้น พอจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างเป้าหมายที่ชาญฉลาด กับเป้าหมายที่ไม่ชาญฉลาดไหมครับ คงจะเห็นแล้วว่าเป้าหมายที่ชาญฉลาดนั้นเนี่ยเป็นรูปธรรม วัดผลออกมาเป็นตัวเลขได้ทำให้สำเร็จได้ สอดคล้องกับความเป็นจริง และเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ไม่ใช่แค่ตั้งเป้าหมายเลื่อนลอย เช่น อนาคตเนี่ยฉันจะเป็นประธานบริษัท อนาคตเนี่ยฉันจะรวย สักวันหนึ่งเนี่ยฉันจะรวย แต่คุณจะต้องตั้งเป้าหมายที่มีพลังและชัดเจนครับ เช่น ใส่เดือน ใส่วันเข้าไป ใส่สถานที่ ใส่จำนวน ใส่ปริมาณ หรือว่าอาจจะใส่เป็นสิ่งที่เจาะจงครับ เช่น มหาวิทยาลัยรามคำแหง อันนี้เป็นต้น อันนี้คือเจาะจงไปเลย และคุณจะต้องไม่ลืมว่าการตั้งเป้าหมายที่ชาญฉลาดเนี่ยคือการตั้งเป้าหมายที่ถ้าคุณเนี่ยมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี ก็จะสำเร็จได้ด้วย ไม่ใช่แค่ตั้งเป้าหมายนะครับ คนส่วนมากเนี่ยตั้งเป้าหมายเนี่ยใช้เทคนิคต่างๆนานามากมาย แต่ก็ไม่สำเร็จครับ เพราะอีกสิ่งหนึ่งครับคือขาดการลงมือทำซึ่งแน่นอนว่าแม้แต่คุณเนี่ยจะตั้งเป้าหมายด้วยหลัก SMART Goal นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถทำตามแผนการก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ อย่าลืมว่าเป้าหมายอันชาญฉลาดคือเป้าหมายที่มีการเตรียมตัว และก็ลงมือทำเป็นอย่างดีนะครับ สม่ำเสมอ รวมไปถึงรักษาอารมณ์ ความเชื่อ ทัศนคติให้เหมาะสมด้วย และการตั้งเป้าหมายเนี่ยควรแบ่งออกเป็น 7 ประเภทนะครับ ได้แก่ การงานอาชีพ ครอบครัว การเงิน ทรัพย์สิน สุขภาพ การเรียนและการพัฒนาตัวเอง งานอดิเรก อื่นๆ เช่น การเป็นอาสาสมัคร การให้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายคือ เราเนี่ยจะต้องรู้ตัวว่าชีวิตนี้เนี่ยเราอยากจะประสบความสำเร็จในแง่ไหนบ้างนะไม่เอาแค่มีเงินอย่างเดียวนะ สุขภาพก็ต้องดีด้วยนะการงานก็ต้องดีด้วย จะเรียกว่าได้ทั้งหมดครับ คนจนนะครับมีความคิดว่าฉันต้องได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คนรวยเขาบอกว่าฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการครับ